สวัสดีค่ะทุกคน นี่วันนี้เราก็มาที่นี่นะคะ นาน้องบีม กับน้องเม่นเหมือนเดิม มาดูค่ะทุกคนว่าจะทำอะไร อุ้ย นี่นะคะทุกคน มีเสื้ออยู่ รองเท้าถอดอยู่นู่น อยู่นู่น เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ ว่าเขาจะทำอะไรกัน ไป นี่นะ ดูน้ำใส่ข้าวโพดอยู่แล้วทุกคน เราจะได้จับปลาอีกแล้วมั้ง นี่บรรยากาศห้างน้อง ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ ทุกคน ทุกคนดู ดู ถามดิมีหอยไหม ดูค่ะ ถุงกระเจียว ทุกคนดู ทุกคน ทุกคนดู ถุงกระเจียวใส่หอยอยู่
ใส่ปลาช่อนใหญ่ไว้
ไปกินข้าวก่อน ทุกคน FC ที่น่ารักค่ะ แบบนี้ต้องได้หัวใจแล้วไหมคะ หุยหุย ดูทุกคน มีปลาไหมอะ
มีเยอะไหม
เดี๋ยวเอาให้ดู
คลองมันยาวไปถึงไหนอะ ฮะ ดูดิทุกคน ดูสภาพน้ำ แล้วทุกคนว่า
ดู
เราจะจับไหม มาดูค่ะทุกคน จับปลาด้วยมือเปล่า ไม่ใช่มือเปล่า นี่มีหญิงดู ดูค่ะทุกคน เฮ้ย เธอจับเองเหรอ อุ้ย ดูค่ะ
บอกบีมเอาถุงกระเจียวมาให้
ไปกินข้าวก่อน ไปล้างตัวกินข้าว กำลังตำส้มตำ บีมจะมานี่เหรอ โอเค ไป ไปกินข้าว
ไป
เอาอันนี้มาดิ เทปลาใส่ถุงกระเจียว อีหวิง อุ้ย กางเกงแบบนี้เธอ ใครจะซักให้เธอได้นี่ นี่ดูค่ะ ดูค่ะ ดูเทแล้วทุกคน อ้าย ปลาเหี่ย เหี่ยอีกแล้ว อุ้ย ทุกคนดูดิ อันนี้จับเองเหรอ คือ อุ้ย ทุกคน เดี๋ยววันไหนเขาจับปลาอะไร ถ้าเรามีโอกาสเราจะมาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ปิดคลิปไปเลยกับคนนี้เลยนะ เหนื่อยไหม ทุกคนลาไปก่อนนะ คลิปหน้าเราจะทำอะไรนั้น ฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ